หลักในการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ดี เพื่อใช้สำหรับการเพาะปลูกนั้น ต้องเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์จากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ ลักษณะบรรจุภัณฑ์ต้องปิดสนิท ไม่มีความชื้น ไม่มีเชื้อรา และก่อนการปลูกทุกครั้ง ควรตรวจสอบวันหมดอายุเสมอ ถ้าหากนำเมล็ดพันธุ์หมดอายุมาทำการเพาะปลูก จะส่งผลให้อัตราการงอก และจำนวนผลผลิตน้อยลง และก่อนการเพาะปลูกต้องทำการบ่มเมล็ดพันธุ์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นำเมล็ดพันธุ์พืช แช่น้ำที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมง สอง นำเมล็ดห่อใส่ผ้านุ่มๆ หลังจากนั้นให้ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันการเกิดโรคเน่าคอดิน และการเข้าทำลายของเชื้อราหลังจากที่ต้นกล้างอกโผล่พ้นดินได้ สี่ ทำการมัด และนำใส่ภาชนะทึบแสง เป็นเวลาหนึ่งคืน หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะพบว่าที่บริเวณเมล็ดจะเกิดรากงอกประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เพียงเท่านั้นเมล็ดก็พร้อมสำหรับนำไปเพาะต้นกล้าแล้ว